สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ ก็เจอกันนะในคลิปแบบ Pick a Deck นะคะ แม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่3สำรับนะคะ มาให้ทุกๆคนได้เล่นได้เลือกกันนะ ในหัวข้อที่ว่าเขาเคยเอาเรื่องของคุณนะคะ ไปปรึกษาคนอื่นบ้างไหม ถ้าปรึกษาประมาณไหนยังไง มาถ้าอยากรู้เราไปเลือกสำรับไพ่พร้อมๆกันค่ะ เริ่มแต่อันนี้นะคะสำรับที่1นะทางซ้ายมือ สำรับที่2นะคะ มีสำรับที่2และสำรับที่3นะคะ ให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากแล้วก็ดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย ตืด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  โอเค อ่ะแม่หมอจะไปแล้วนะคะ ปาถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูพร้อมกันทีละสำรับเลยอ่ะมา เริ่มตั้งแต่นี่นะคะสำรับที่1มาไปดูกัน เขาเคยเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมถ้าปรึกษานะคะปรึกษาแนวไหนยังไง อ่ะแม่หมอขอ5ใบจ้ะ เขาเคยเอาเรื่องคุณนะคะไปปรึกษาคนอื่นไหม ใบแรกหล่นมาแล้วนะคะ อ่ะใบแรกที่ร่วงมานะคะ5ไม้ Four of Wands คุณและเขามีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าช่วงนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณทะเลาะกันนะ บางคนห่างๆกันเนาะแต่แบบยังอาจจะยังไม่ถึงกับขนาดเลิกกันแต่แบบว่ามีความเศร้าเสียอกเสียใจในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแม่หมอว่าเขาอะปรึกษาแต่ว่าเอาไปปรึกษาคนในครอบครัวนะอาจจะไม่ได้ปรึกษาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะปรึกษาคนในครอบครัวหรือไม่ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่อะไรแบบนี้ที่เขาเอาไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าไปปรึกษามั่วอะไรทุกคนอะไรอย่างนั้นนะไม่นะคะก็ปรึกษาในทำนองที่ว่าเนี่ยที่มีปัญหากับคุณเนี่ยที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยจะทำยังไงจะง้อคุณยังไงดีจะใครเป็นคนผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีการเล่าเนาะ เล่าเรื่องราวที่คุณกับเขาว่ามีปัญหากันแล้วก็แบบว่าเนี่ยดูซิใครผิดอะลองคิดดูซิสมมุติถ้าเขาไปปรึกษา แม่เขาเนี่ยแม่ลองคิดดูซิว่าใครผิดอะไรอย่างเงี้ยแม่ช่วยตัดสินหน่อยแล้วแม่คิดว่าควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แม่หมอยกตัวอย่างนั่นแหละค่ะนั่นแหละเขาก็จะพูดว่าควรทำยังไงดีใครผิดจะ จะทำยังไงดีให้กลับพูดดีกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเขาก็ปรึกษาอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขาปรึกษาจ้ะก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงเนาะให้แบบว่าเข้าใจกันหายโกรธกันอะไรอย่างนี้นั่นเองและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ชาวสำรับนี้นะจ๊ะอ่ะมาเดี๋ยวแม่หมอจะไปต่อใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะจ๊ะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะแล้วมาพูดมาคุยกันค่ะ โอเคอ่ะไปต่อ อ่ะไปต่อเลยคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี้นะ ไปดูกัน มาไปดูกันขอ5ใบจากเขาเคยเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนอื่นนะคะ ถ้าปรึกษายังไง ใบแรกนะคะ3เหรียญ ใบที่2 Lovers 5ดาบ แล้วก็ แม่หมอว่าปรึกษาอาจจะไปปรึกษาเพื่อนร่วมงานเขาอะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้ปรึกษาเพื่อนร่วมงาน ชาวสำรับเนี่ยคล้ายชาวสำรับแรกนะถ้าใครอยากรู้ว่าสำรับแรกเป็นยังไงลองไปฟังลองแบบกลับไปฟังสำรับแรกดูลองไปเลือกดูคือคุณและเขาอาจจะแบบมีปัญหากันแต่ว่าสำรับเนี้ยอาจจะน้อยหน่อยไม่ได้แบบว่ามีปัญหากันเยอะเหมือนกับสำรับแรกอะไรเงี้ยเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างเนอะระหว่างคุณกับเขาอะไรแบบเนี้ย เขาก็น่าจะมีการเอาเรื่องคุณไปพูด ให้เพื่อนเขาฟังให้เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาฟังว่าแบบว่า ประมาณแบบว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันดีแล้วหรือเปล่าว่าเหมือนกับว่าต้องการหาคนที่มา confirm ความคิดตัวเองนึกออกปะความคิดตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกไหมวะมันแบบว่า มันใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนต้องการความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าไอ้เรื่องที่มันทำให้มีปัญหาอะไรกับคุณอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็พูดว่าเหมือนกับว่าเนี่ยก็รักเขานะจะทำยังไงดีรักก็รักเขาแล้วก็มีแต่เขาแค่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยเนาะ เป็นไปได้ว่าคุณและเขาอาจจะเข้าใจผิดกันตรงที่ว่าคุณอาจจะ มีการไปพูดว่าไม่เชื่อหรือว่ามีการเข้าใจอะไรผิดกับเขาบางอย่างว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวเขาไม่ได้รักคุณแล้วอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละแล้วเขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนเพราะว่าเนี่ย รักเขานะก็รักเขาก็มีเขาแค่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละแต่เขาคิดแบบนี้จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าไปพูดไปปรึกษากับเพื่อนร่วมงานเขาอะนะคะก็ออกแนวประมาณนี้อาจจะมีปัญหาเนาะอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นได้แล้วก็แบบ ที่ฉันทำมันถูกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เหมือนต้องการหาคนแบบ confirm สิ่งที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะประมาณนี้ค่ะก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรกันนะคะก็ปรับเนาะรีบปรับความเข้าใจกันอย่าคิดมากอย่าคิดไปเองมีอะไรก็คุยกันนะจ๊ะสำหรับชาวสำรับที่2โอเคก็ประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะเราไว้มาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันได้จ้าโอเคแม่หมอจะไปต่อแหละ ไปต่อกับคนที่เลือกสำรับที่3แล้วก็สำรับนี้นะไปดูกันเลย คนที่เลือกสำรับนี้นะจ๊ะ มาเขาเคยเอาคุณนะคะไปปรึกษาเขาเอาคุณไปปรึกษากับใครบ้างไหม ปรึกษาประมาณไหนนะคะปรึกษาเรื่องอะไร ใบแรกนะคะคิงถือถ้วย Justice นะคะ ปรึกษาไหมปรึกษาไหมไม่ค่อยชาวสำรับนี้ไม่ค่อยปรึกษา ถ้าเขาจะปรึกษามีมากสุดก็คือน่าจะปรึกษาคนในครอบครัวเขาอะไรเงี้ยหรือเรื่องที่เขามีปัญหากับคุณนะประเด็นที่เขามีต่อคุณนะมันเป็นเรื่องที่ปรึกษาใครไม่ได้นอกจากตัวเขาที่ตัวเขาจะต้องตัดสินเองอะไรเงี้ยค่ะ ชาวสำรับในคนที่คุณมาถามถึงอาจจะแบบว่ามีสองบ้านเนาะอาจจะแบบคุณอาจจะกำลังไปดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้นะก็มีคุณเป็นบ้านเล็กแล้วก็มีครอบครัวตัวเองเป็นบ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้ว เขาก็เหมือนกับว่า เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็เข้ากันได้ดีแต่ว่าเป็นตัวเขาเองที่เหมือนกับแบบว่าไม่อยากที่จะแบบอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยอยากที่จะแบบว่ามอบความยุติธรรมให้ใครสักคนหนึ่งอะมอบสิ่งที่ถูกต้องให้ใครสักคนหนึ่งเช่นตัดคุณออกเลือกครอบครัวเขาหรือว่า ไปจบกับครอบครัวเขาแล้วมาเลือกคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยเหมือนเขามีความคิดอะไรตรงเนี้ยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาของเขาแน่นอนมันปรึกษาใครไม่ได้นอกจากตัวเขาเองนะคะที่จะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชาวสำรับนี้นะคะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้ากันชัวร์แล้วเขานะคะก็อาจจะไม่ได้ไปปรึกษาใครค่ะส่วนใหญ่ก็คือนั่งคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้จ้ะ อ่ะโอเค เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องราวเป็นยังไงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะ ตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะ แล้วมาพูดมาคุยกันจ้า โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับการรับชมนะจ๊ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย